มีพี่น้องไว้มาเนิ่นนานมาอยู่เกาะแก้วพิสดารพระเจ้าสังหารพระพาเมืองอีกไกล จึงให้ฤาษีคอยช่วยดึงตาละช่วยที่ก่อเข้าแดนไกลที่จะตะลุกขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตามใจไม่เป็นอันกินใจแค่ดินโอดินตายคือว่าใจแค่ดินโอดินตายคือว่าขอโทษเด้อน้องลาที่บ่เรื่องความพาความห่วงสร้างเอานักเนื้อคนดีเป็นผู้บารมีมองคณะเนื้อเจ้าให้เมียเขาได้วางไว้คนดีให้เมียเขาได้วางไว้คนดีห้ามความสามีผู้เคยคนิ่งไก่จากปีใดเมาก็ใส่คนดีจากปีใดเมาก็ใส่คนดี
พี่น้องครับหนึ่งรูปแบบการโชว์บนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์หนึ่งซิงเกิลใหม่นะครับในฤดูกาลปีนี้สร้างสรรค์โดยค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับบนเวทีพระเอกคำแคนณัฐภูมินางเอกหมิวรัชดาพรและนางเอกก้อยชาลินีนะครับมอบเป็นความสุขให้กับพี่น้องถือบาทออกมาโมเมนต์อย่างเด็ด ทีมงานคณะเจ้าภาพหรือว่าทางด้านคณะกรรมการนะครับฝ่ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานค่ำคืนนี้เนาะถือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับพี่น้องนะครับพี่น้องบ้านตะคอพี่น้องช่างปีสีขอรภูมินะครับพี่น้องชาวสุรินทร์เพราะฉะนั้นแล้วมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพเพิ่นบอกว่าอยากให้สาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นสะพานบุญไปบอกบุญกับพี่กับน้องนะครับผู้มาให้กำลังใจผู้มาเอาบุญมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะรวมกันสร้างน้ำทำบุญนะครับเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามของเฮาครับจึงได้ให้ทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นำศิลปินครับลูกๆเต่าๆน้องนงนิวเจนนะครับไปหาพี่น้องด้านล่างด้านหน้าเวทีนะครับผมขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องครับถ้าลูกเต่าลูกหลานไปของแข้งของขาควมขาควมแขนพี่น้องผู้เพิ่นกำลังนอนอยู่นะครับผมปลุกกันขึ้นมาเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะครับ5 บาท 10 บาทล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลครับผู้ใดเฮ็ดบุญอันใดบ่มีให้แบ่งกันเบิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกตัวแม่บ่ฮอนแหงออกได้คือไม่พากลางเนาะคือจึงเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮ็ดพี่น้องกระไดครับ5 บาท 10 บาทบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์แล้วแต่จิตใจใสศรัทธาของพี่ของน้องครับได้สร้างนามทำบุญร่วมกันนะครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าโอกาสต่อๆไปสิมีบุญมาหาพี่น้องเฮาทาง ศรีขอรภูมิอีกเนาะนะครับโดยพระเดชพระคุณความหาความเมตตานะครับท่านพระครูนะครับภิกษุสามเณรท่านพระอาจารย์ทุกรูปทุกนามนะครับประวัติเป็นทางคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับเอาวันนี้ให้ลูกให้เต้าไปหาพี่หาน้องฮอนมองฮอนบอลเด้อพี่น้องอย่าหันหลังเสบุญนะครับรวมกันสร้างนามทำบุญน้ำกันมานางเอกก้อยนะครับนางเอกเหมียวกับคอมธนชัยช่วงนี้บนเวทีใครอยากลูกมาใส่บาทอยู่ทั้งเวทีกระไดเด้อพี่น้องเด้อถ่ายรูปได้นะครับกับทีมศิลปินของเราที่ลงไปหาพี่หาน้องหรือว่าทีมศิลปินอยู่บนเวทีนะครับเอาลูกเต้าลงไปหาพี่น้องแล้วบนเวทีขออนุญาตถวายเสียงเด้อสาวผลงานเลงถ้าพี่น้องในทำบุญน้ำจอนี้ครับ
พิเศษสุดค่ะ จือบอ จือไปเนา คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอกน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพรรณนา หัวใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโลตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานตอนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ มีไผอกหักมาฟังลำบ่น้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีพี่น้องทางบ้านนำเด้อ เป็นจังไดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหาหมองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เยวขอตั้งโทษ ใจมันมองเดียว บอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ บอกเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ จือบ่น้อถือเขาตัวจือบ่
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องสุรินทร์ครับพี่น้องศรีนรงค์พร้อม พี่น้องศรีสะเกษก็มา เอาเฮ็ดบุญไปน้ำฟังล่ำไปพร้อมพี่น้องบานี้ลูกฟอนแก่หนาวน้ำกันครับ ผลงานก่อนลำดังครั้งอดีตจากนางเอมิวรัชดาพร รับโปรดสโนแย้ม
สายฝนทำไม่มี พี่ท้องนี้เพิ่งหวนพอ ดอกสโน นี่มันกำลังสิปงแย้ม จังเห็นหน้าผู้บ่าวคืน และนั่งลงหยุดสะอื้น และนั่งลงหยุดสะอื้นนึกว่าพี่ มาคนเดียว ใส่ สุดเขียวน้ำตามหลัง มันเป็นเมียพี่มา พร้อม น้องเฮ็ดพร้อมมา ทวี หมอพิเศษสำหรับพี่แม่อยู่ด้านหน้าเวทีเบอร์สุโขสุขคนนะคะ ลุกมาได้นั่งอยู่เอาเด้อแม่เด้อ เย้ สาโนยามนั้นหัวทะแรมรักน้องจึงโตด้วยบังอ่อนฉันลักสงบยอมกับบ้านและสนอยาบ้านที่ชายคนโหจะเมื่อบักโมนี่สดให้เหี่ยวพอคำคำมีใครมานำอกเจ้าเพียงไร ก่อนที่ไปว่าไม่เจ็บให้รักน้องคนเดียวแล้วก็ของเขาเดียวสัญญาไม่จำบ่มีงานทำใช้อายแฟนเปลี่ยนแต่บ่มีงานทำใช้อายแฟนเปลี่ยน
บอลน้ำกันเป็นนอก
ใจใช้เพียงไม่พอปัดมังใจใช้เพียงไม่พอปัดมังสักผู้ใส่เจ้าสู่ตัวเล็กหวัดแห้งหรือไอ้แกงสักก็ยกก็ไอเอาหุ่นทดลองบอกฟังคำเบาเอาแค่แล้วของมาใหญ่หมูเอาแค่แล้วของมาใหญ่หมูเห็นที่หมูที่ไอเอาไปเขาวังเลวสาตัวแย่เป็นหัวคะแนนรักน้องอีโพ ทำกันหมดมาเล็กชะตอเกี่ยวนี้เป็นเก่งจะเสียให้เราเพลงนี้ยังนกพีว่าแม่ฉันมีพี่เพียงมานำเวรเรื่องคำนอเราตานากับเป็นเรื่องคำนอเราตานา ห้ามเขาให้นอนแทงนอนชมห้ามเขาให้นอนแทงนอนชมสังมาสมขึ้นหอดตาบนหักเขาเห็นตาเช่าขึ้นว่าสิมิสุขแต่มาทุกหัวใจหากับคนเอ่ยเพิ่นเก็บดอกสนองามยำปงเพิ่นเก็บดอกสนองามยำปงมาเด็บหูให้น้องจำได้ว่าชายเดี๋ยวนี้อายนี่ไม่ลืมเฮาเดี๋ยวนี้อายนี่ไม่ลืมเฮาความเสียผู้เขาผู้เดียวสนองแย่ผู้เดียวสนองแย่
ขอบคุณเพื่อนครูไม้นะครับเพราะว่าพอๆกัน10 ปี